มาแล้วพี่น้องพายุดีเปรสชันนะท่านจากวันที่ 21 ถึง 22 มื้อนี้วันที่ 21 มีนาคม 2565 มาเต็มๆเลยมื้อนี้มาแบบบ่มีเสียงฟ้าฮ้องบ่มีการส่งเสียงมาก่อนเลย ฝนตกงามพี่น้อง มื้อนี้ตกงามตกดีตกคล่อง เดี๋ยวเบิ่งบรรยากาศนะครับบรรยากาศฝนตก ถ่ายรอบๆบริเวณโรงเรียนนะครับเฮ็ดงานอยู่ดีๆก็ฝนทื่นลงมา ตกคักอีหลีนะครับดีใจนำต้นไม้ใบหญ้าอยู่ ผู้ใดเลี้ยงงัวเลี้ยงควายปลูกหญ้าไว้หญ้าคือสิงามเนาะบัดนี้ <laughs> ครับพายุดีเปรสชันนะครับความเร็ว 55 กิโลเมตรต่อชั่วโมง นะครับ ภาคเหนือภาคกลางภาคอีสานนะครับ เจอพายุนี้ครับวันนี้ก็ถือว่าหนักพอสมควรนะครับ ครับระยะเวลาที่ฝนตกนะครับก็จะประมาณ 30 นาทีเศษๆนะครับ ท้องฟ้าก็จะประมาณนี้นะครับ แต่ดูท้องฟ้าก็ยังเหมือนกับว่าไม่ค่อยมีเมฆมากเท่าไหร่นะครับ แต่ว่า ฝนตกก็ไม่ธรรมดานะครับ ดูแล้วท้องฟ้า มืดปกมืดอยู่ไม่นานนะครับไม่นานแต่ว่าก็ ทำไมฝนถึงตกแรงนะครับ ตกประมาณ 30 นาทีหลังจากนั้นท้องฟ้าก็สว่างนะครับท้องฟ้าก็สว่าง ช่วงปลายๆ ก็จะมี แสงแดดด้วยนะครับมีแสงแดดโผล่มาด้วย ในขณะที่ฝนตกก็ยังมีแสงแดดโผล่มาด้วยนะครับ ก็ถือว่า เป็นนิมิตดีนะครับปีนี้น่าจะมี ฝนเยอะนะครับ ฝนเยอะฝนตกมาตั้งแต่ต้นปี ครับตามพยากรณ์ก็บอกว่าฝนประมาณ400 ห่า ก็จะตกมาเรื่อยๆนะครับฝน ครับก็มาดูทางด้าน ที่จอดรถนะครับ ด้านนี้รู้สึกว่า น้ำจะขึ้นมาประมาณนี้นะครับน้ำ ท่วมขึ้นมาประมาณนี้นะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าระบายออกไม่ทันนะครับ ระบายไปที่สนามฟุตบอลไม่ทัน น้ำก็จะท่วมขึ้นมาที่บริเวณ โรงรถนะครับโรงจอดรถนะครับ ด้านหน้าก็เป็นโรงจอดรถอีกที่หนึ่งนะครับ น้ำก็จะไหลลงไปทาง ด้านทิศตะวันตก ซึ่งเป็นสนามฟุตบอลนะครับ ถ้าตกแบบนี้ประมาณ1 ชั่วโมงนะครับ คิดว่าด้านทิศใต้ของโรงเรียนนะครับน้ำก็จะไหลเข้าอาคารเรียน เนื่องจากว่าทางด้านโน้นก็จะเป็นพื้นที่ราบต่ำ ทำให้น้ำท่วมขังได้ง่าย ถ้าตกแบบนี้ประมาณ1 ชั่วโมงไม่แน่นะครับ ห้องเรียนก็อาจจะได้ลุยน้ำนะครับ ครับภาคอีสานนี่ถ้ามีฝนตกนะครับ ก็จะไม่ธรรมดานะครับ ถือว่าเป็นเรื่องไม่ธรรมดา ถือว่าเป็นเรื่องที่ สร้างความดีใจนะครับ ดีอกดีใจนะครับ ชาวอีสานบ้านเรานะครับ แต่ถ้าเป็นภาคอื่นก็อาจจะถือเป็นเรื่องธรรมดานะครับ อย่างเช่นภาคใต้นะครับ มีเพื่อนทางภาคใต้บอกว่าฝนตกทุกวันอย่างนี้ก็โอ้ น่าอิจฉานะครับ ภาคใต้ปลูกต้นไม้ก็ไม่ต้องรดน้ำนะครับ แต่ว่าภาคอีสานเนี่ยปลูกต้นไม้เสียดายน้ำไม่ได้นะครับ ต้องรดน้ำบ่อยๆนะครับ เพราะว่านานทีถึงจะมีฝนตกแบบนี้นะครับ ครับฝนสาดก็วิ่งหลบฝนนะครับ ครับทีนี้ก็มาดูด้านหลังของอาคารนะครับ ฝนตกหนักพอสมควรนะครับ ตอนนี้ด้านสนามตะกร้อนะครับ ก็มี สายฝนโปรยปลายทำให้น้ำท่วมสนามตะกร้อเหมือนกันนะครับ ภาคอีสานก็จะถือว่า เป็นเรื่อง ไม่ธรรมดานะครับ ถ้าฝนตกมา ชาวบ้านก็จะดีใจนะครับกบเขียดอึ่ง ร้องระงมนะครับ ตอนเย็นนี้ใครมีแบตเตอรี่นะครับ มีหม้อแบตก็จะไปจับกบจับเขียดจับอึ่งนะครับ โดยเฉพาะอึ่งอ่างนะครับ อึ่ง <laughs> ไม่รู้อึ่งอะไรบ้างนะครับอึ่งแดง นะครับ คนที่ชอบรับประทานอึ่งนะครับ ก็จะไปจับกบจับอึ่งจับเขียดนะครับ ไม่ธรรมดาถ้าฝนตกมาแล้วมีอาหารการกินเยอะแยะนะครับ ทางภาคอีสานก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนกอไผ่นะครับ คนที่ชอบหน่อไม้ก็จะเริ่มนะครับ ก็จะเริ่มดีใจเหมือนกันนะครับ เพราะว่ากอไผ่มันชุ่ม ก็จะมีหน่อไม้ออกมานะครับ ให้ได้ ชาวบ้านได้ไปหานะครับ มาแกงหน่อไม้นะครับ ฝนตกประมาณ 30 นาทีเศษก็จะประมาณนี้ครับ ท้องฟ้าเริ่มคลี่คลายออกมาแล้วนะครับ ท้องฟ้าโปร่งใสแล้วนะครับ ครับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับครูลุงลุยสวนก็รายงานฝนฟ้าอากาศนะครับ <laughs> ก็เป็นเรื่อง ครับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับคือว่าดีใจมากๆเลยที่ฝนตกก็รายงานฝนฟ้าอากาศประมาณนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ครูลุงลุยสวนก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณสวัสดีครับ